สวัสดีครับ พบผมแล้วนะครับกับช่องตารุ Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับ ไปฟังวิสัยทัศน์ของท่านนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวนะครับ ท่านพันคำวิภาวันนะครับ ซึ่งคนลาวนะครับก็ต่างชื่นชมนายกรัฐมนตรีคนนี้เป็นอย่างมากนะครับ ว่าท่านนะครับเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างขวาง เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่จะทำงานเพื่อสังคม เพื่อประเทศลาวอย่างแท้จริง เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์เป็นผู้นำในทางด้านพัฒนาประเทศชาติอย่างแท้จริง ซึ่งหลายคนนะครับก็ได้ติดตามหรือว่าภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีต่างชื่นชมเป็นอย่างมากนะครับ ตั้งแต่การแก้ไขปัญหาในเรื่องของเกี่ยวกับการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มีการแก้ไขและก็รับมือแผนต่างๆอย่างดีมากนะครับ เกี่ยวกับการรับคนลาวนะครับที่จะเดินทางกลับจากต่างประเทศ จากสถานการณ์การระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ว่ามีแผนรับมือเป็นอย่างดีนะครับทำให้คนลาวนะครับต่างชื่นชมเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ในการทำงานของท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับ ไปชมวิสัยทัศน์ที่ท่านนะครับ ได้ออกมาแสดงเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจสังคม ปัญหาเรื่องของยาเสพติดนะครับ ว่าท่านนะครับจะมีวิสัยทัศน์อย่างไร ซึ่งท่านนะครับเป็นผู้ที่เด็ดขาดโปร่งใส และก็มีความเป็นมืออาชีพในการที่จะทำงานเพื่อสังคมอย่างแท้จริงเลยนะครับ โอเคนะครับ เราลองไปฟังวิสัยทัศน์ของท่านนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาว ท่านพันคำวิภาวันพร้อมกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราค่อยมาวิเคราะห์พูดคุยกันนะครับว่าวิสัยทัศน์ของท่านเป็นอย่างไร ลองไปฟังดูครับ
รัฐบาลจะยึดมั่นตามสามหลักการเฉพาะ หนึ่งมันเด็ดขาดเข้มงวดเด็ดขาดเข้มงวดนี่ก็ต้องตามมติตามกฎหมายตามยังยังออกแล้วต้องเฮ็ดให้บ่เฮ็ดผู้นั้นรับผิดชอบนั่นไหนให้เฮ็ดผิดก็ต้องรับผิดชอบคือพวกสหายถามอันรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันความสงบก็แน่นั่นแหละคันมาตำรวจบ่ฮู้ผู้แทนฮู้ก็บอกมา <laughs> นั่นแหละคันผู้เฮาบ่เฮ็ดจังมาเว้าผู้เฮาอืมหรือว่าพนักงานรัฐกรจิแม่นกรมภาษีบ่จิแม่นธนาคารบ่ไปข่มเหงเอาเงินนำธุรกิจบอกมาไหมบอกมาเอาข้อมูลมาคันจักให้แก่ได้อยู่ๆนายกสิไปฮู้ว่าเออผู้นั้นลักผู้นี้กินบ่ฮู้เลยคันบ่มีผู้รายงานคันบ่มีผู้ฟ้องแม่นแต่ว่าต้องมีผู้ฟ้องมาต้องมีผู้รายงานมานี่อันนี้ข้าพเจ้าก็เว้าหลายนักธุรกิจอ่ะแม่นพวกนักธุรกิจนี่ก็ตัวการสมรู้ร่วมคิดสลาดบังหลวงเจ้าให้สินบนเขาเด้เฮ็ดทั้งประเทศคันมาพนักงานรัฐกรข่มเหงเอารายงานมาแม่ออกสื่อแม่สายก่อสายขอเฮ็ดเหียกเอาเงินเท่านั้นล้านเอาเงินเท่านี้พันบอกมาอยากให้เฮ็ดแนวนั้นอันนี้ไหนอันหลักการอันนี้ไหนเข้มงวดเด็ดขาดนี่นะ โปร่งใสก็คือกัน ทุกคนก็กวดสอบได้แผนนี่แหละเอาเอามาผ่านสภาถือว่าประชาชนเขาก็เข้าใจหมดเขาก็ฮู้หมดติดตามได้หมดรัฐบาลจะสัตย์ซื่อสัตย์ซื่อก็สัตย์ซื่อตามหน้าที่นี่แหละในนั้นแหละขอให้ผู้แทนติดตามว่านายกสัตย์ซื่อแท้บ่ตามที่เว้าบ่เอออยากให้ว่าในนั้นเด้เออลักเอาเงินเอาคำอีหยังมาตัวอย่างซะบัดนี้หลักการอันที่สามนี่ก็สำคัญในพวกสหายมืออาชีพเพิ่นว่าที่จริงมันหลักการวิชาการนั่นหลักวิชาการเพราะว่าการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคมการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเฮ็ดทุทิพทุแดนบ่ได้มันต้องมีหลักวิชาของมันการธนาคารมันก็ละเอียดอ่อนที่สุดการเงินก็ละเอียดอ่อนที่สุดเฮ็ดโลเลบ่ได้นี่เมื่อเป็นจังซั่นเนี่ยข้าพเจ้าระยะก่อนๆนี่ก็ได้แต่งตั้งสิบกว่าท่านเนาะที่สังกัดสังกัดรัฐแด่แล้วก็สังกัดภาคธุรกิจแด่มาเป็นผู้ช่วยเวียกนายกรัฐมนตรีอันนี้ก็จะได้รับข่าวเลยเนาะเพื่อให้พวกเพิ่นเหล่านี้เสนอคำคิดคำเห็นในทางที่สร้างสรรค์ให้นายกรัฐมนตรีว่าแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันนั้นหลักวิชาการของมันเนี่ยไดแน่ผู้ช่วยเวียกที่มาจากอันเอกชนนี่ธนาคารก็มีผู้ประกอบการหลายอันก็มีการค้าการขายมีหมดเนาะบัดนี้เจ้าหน้าที่รัฐของเฮาก็มีประมาณ เจ็ดแปด ท่านนี่ก็มีแต่ผู้ที่มีความรู้มาจากธนาคารก็มีกระทรวงการเงินก็มีเพื่อมาซอยประกอบคำคิดคำเห็นให้นายกรัฐมนตรีบ่แม่นอยู่ๆนายกเลยจิมันเกาหัวยอกๆแล้วเอาสั่งอันนั้นสั่งนี่บ่ได้มันต้องอิงใส่คำเห็นของเขานี่บัดนี้จำนวนหนึ่งพัดบ่เข้าใจว่าบ่เข้าใจว่าอ้าวเดี๋ยวนี้นะเป็นหยังนายกเออบ่เก่งเศรษฐกิจติจังแต่งเข้ามาเออก็ก็ไผสิเก่ง เออแต่งนักธุรกิจนี่มาก็เพื่อให้นักธุรกิจประกอบคำคิดคำเห็นแต่งนักวิชาการของกระทรวงภาคส่วนเกี่ยวข้องที่มันคงเขตธนาคารคงเขตกฎหมายคงเขตการเงินก็เพื่อให้พวกเพิ่นนั้นลงเลิกออกคำคิดคำเห็นให้ว่าจะเฮ็ดแนวใดในแง่วิชาการมันบ่แม่นองค์กรอันนึงบ่แม่นองค์การบริหารเนาะพวกนี้พวกเพิ่นก็บ่มีเงินเดือน บ่มีรถประจำตำแหน่งให้บ่มีเงินเดือนสิบกว่าคนนี่มันเสียสละทั้งหมดมาเฮ็ดเวียกให้นายกนายกมาหัวคอยค้นคว้ามาบางอันก็มันพวกเพิ่นเสนอมาเองมาค้นคว้ากันแล้วก็มาผ่านนายกห้องนายกหรือว่ารัฐบาลกำหนดออกเป็นนโยบายของรัฐบาล ອອກນະໂຍບາຍແລ້ວກໍກຳນົດເປັນມາດຕະການ ເປັນມາດຕະການແລ້ວກໍປະຕິບັດ ບັດພວກເພິ່ນກໍກັບຄືນໄປຈັດຕັ້ງປະຕິບັດຂອງພວກເພິ່ນເອງ ອັນພວກທີ່ໄດ້ຖືກແຕ່ງຕັ້ງນີ້ແຫຼະ ໝາຍຄວາມວ່າເວົ້າງ່າຍໆເພື່ອໃຫ້ມັນເຂົ້າໃຈເອກະພາບຊະເນາະ ແມ່ນກົນໄກເພື່ອລະດົມມັນສະໝອງເນາະ ເພື່ອກຳນົດນະໂຍບາຍ ເພື່ອກຳນົດມາດຕະການແລະວິທີການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດໃນການບໍລິຫານເສດຖະກິດສັງຄົມຂອງປະເທດໃຫ້ໄປໃນທາງທີ່ມັນຄ່ອນຂ້າງບໍ່ມີວິທະຍາສາດ ບໍ່ອັດຕະວິໄສ ບໍ່ໃນຕົວ ຄືຂ້າພະເຈົ້າອ່ານອັນຫຼັກການນັ້ນເດ້ ນີ້ເປັນอย่างนั้นเนาะ ໃຫ້ເຂົ້າໃຈໃນນັ້ນແຫຼະ ຢ່າສູ່ເຂົ້າໃຈວ່າໂອ້ຍນັກທຸລະກິດໄປຄຸມນາຍົກແລ້ວ ໄປຄຸມລັດຖະບານແລ້ວ ແລ້ວພວກໃດທີ່ຖືກອັນເປັນຜູ້ຊ່ອຍວຽກນາຍົກນີ້ແມ່ນໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ໂຄງການນັ້ນບໍ່ມີ ບໍ່ມີ ໄປຖາມໂລດ ເຊີນຖາມໂລດ ເອີ ເຮົາພວກເຮົາສັດຊື່ ແລ້ວພວກເພິ່ນກໍເສຍສະຫຼະວ່າຍອມມາເຮັດວຽກໃຫ້ໝົດ ບາງທ່ານກໍເປັນຮອງຜູ້ວ່າທະນາຄານ ບາງທ່ານກໍເປັນຮອງລັດຖະມົນຕີກະຊວງການເງິນ ບາງທ່ານກໍເປັນນັກວິຊາການມາຊ່ອຍ ຕາມຫົວຂໍ້ຕາມທີ່ນາຍົກຢາກໃຫ້ເຮັດໃຫ້ ອັນນີ້ຂໍຂໍລາຍງານໃນນັ້ນແຫຼະ ມາອະທິບາຍຫຼັກການທີ່ສາມຫັ້ນນະເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ແມ່ນບໍ່ແມ່ນນັກເສດຖະກິດເດ້ ນາຍຄູເລກເດ້ ຂ້າພະເຈົ້າເປັນນາຍຄູເລກ ຕໍ່ມາເປັນນາຍຄູປັດຊະຍານີ້ເນາະ ເປັນນັ້ນເດ້ ແຕ່ວ່າກໍຊິພະຍາຍາມເຮັດເນາະ ແຕ່ຄຳຄິດຄຳເຫັນຂອງຜູ້ແທນສ່ວນຫຼາຍນີ້ກໍກໍເຂົ້າຫຼັກວິຊາການໝົດ ເຫັນບໍ່ ກໍເອົາໄປຈັດໃສ່ຈັດໃສ່ຈັດໃສ່ ອັນນັ້ນແມ່ນອັນທີ່ອັນທີ່ສາມເນາະ
นี่นะครับก็คือคำชี้แจงหรือว่าการทำงานของท่านนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวนะครับ ท่านพันคำวิภาวันที่ได้ออกมาชี้แจงพูดถึงการทำงานของท่านนะครับ ให้กับประชาชนคนลาวนะครับ ได้เข้าใจหลักการทำงานของท่าน และก็เชื่อมั่นในการของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของความเด็ดขาด เรื่องของความโปร่งใส ในเรื่องของมืออาชีพในการทำงานนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้ฟังวิสัยทัศน์ของท่านนะครับ เราก็ทราบเลยนะครับว่าท่านนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีที่ทำงานเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง นายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวนะครับ ที่มีวิสัยทัศน์กว้างขวางนะครับ จนได้รับคำชื่นชมจากประชาชนคนลาว และก็จากต่างประเทศนะครับ ซึ่งในเรื่องของความเด็ดขาดนะครับ ท่านนะครับก็จะเข้มงวดในเรื่องของกฎหมาย ทุกคนคนลาวนะครับ ไม่ว่าคุณนะครับ จะเป็นพนักงานราชการตำรวจหรือว่าพ่อค้าประชาชนนะครับ ทุกคนนะครับจะต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน ภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกัน ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับ ไม่เลือกว่าท่านจะเป็นลูกท่านหลานเธอนะครับ ทุกคนนะครับ หากกระทำผิดก็ต้องถูกลงโทษเหมือนกันนะครับ ซึ่งความโปร่งใสนะครับ ก็คือท่านนะครับเปิดใจยอมรับ คำแนะนำหรือคำชี้แจงหรือว่าข้อร้องเรียนของประชาชนทุกคนนะครับ ซึ่งจะทำให้ประชาชนนะครับ เชื่อมั่นในหลักการทำงานของท่านที่มีความโปร่งใสทุจริตนะครับ ซึ่งการทำงานของท่านนะครับ ก็จะมีคอนเซ็ปต์ต่างๆนะครับทำให้ประชาชนนะครับมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศนะครับทำให้ประชาชนนะครับ สามารถเข้าถึงนายกรัฐมนตรีใกล้ชิด นายกรัฐมนตรีสามารถร้องเรียนปัญหาต่างๆได้ตลอดเวลานะครับ และก็ความมืออาชีพนะครับ ซึ่งความมืออาชีพอย่างไรผมต้องยอมรับนะครับว่าท่านนะครับ เป็นคนที่ยอมรับความจริง ท่านก็ได้ชี้แจงนะครับว่าท่านนะครับอาจจะไม่ได้เก่งทุกด้าน ซึ่งท่านนะครับจำเป็นจะต้องรวบรวมบุคลากรในด้านต่างๆ ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับระดมสมองมาช่วยกันในการทำงานของภาครัฐ มาช่วยกันทำงานเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็คงได้ใจพี่น้องประชาชนคนลาว คงได้ใจกับคนที่ได้ฟังวิสัยทัศน์ของท่านเป็นอย่างมากนะครับ เกี่ยวกับคำชี้แจงของท่านนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความโปร่งใส ในเรื่องของความเด็ดขาด ในเรื่องของมีความเป็นมืออาชีพ และที่สำคัญท่านยอมรับความจริงกับทุกเหตุการณ์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมได้นำคำชี้แจงของท่านนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาว ท่านพันคำวิภาวันมาให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ ว่าท่านมีหลักการในการทำงานอย่างไรเพื่อประชาชนคนลาว สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมในคลิปนี้มีความคิดเห็นอย่างไร มีความรู้สึกอย่างไร ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ โดยเฉพาะ เอฟ ซี หรือว่าโดยเฉพาะคนลาวนะครับ ที่มีโอกาสเข้ามาชมในคลิปนี้ ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ ว่าท่านรู้สึกอย่างไร ท่านนายกรัฐมนตรีคนนี้นะครับ ที่ได้ปฏิบัติงานให้กับพี่น้องประชาชนคนลาว วันนี้นะครับผมตารุ Channel นะครับ ก็ได้นำเรื่องราวการทำงานวิสัยทัศน์การทำงานของท่านนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาว มาให้กับทุกคนได้ฟังกันแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วย และก็เข้าไปติดตามเพจตารุ Channel มาพูดคุยกันในเพจตารุ Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ